เราไม่ได้ไปฆ่าไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยไม่ได้ไปพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันเราไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ นี่แหละเขาเรียกปฏิบัติธรรม เราเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมต้องไปวัดหรือไปสถานที่ปฏิบัติธรรมอันนั้นก็โอเคอันนั้นก็ส่วนหนึ่งพุทธเจ้าตรัสในเรื่องนี้ไว้4ประการในเรื่องที่เราออกไปวัดในเรื่องที่เราไปปฏิบัติธรรม4ประการมีอะไรบ้าง1กายออกแต่จิตไม่ออกกายออกก็คือไปสถานที่สงบ เราปลีกวิเวกใช่ไหมไปวัดมันก็สงบนั่นก็เรียกว่ากายวิเวกคือออกไปให้กายสงบแต่บางคนไปแล้วใจไม่สงบ ก็คือห่วงบ้านห่วงรถห่วงของออกไปก็นึกถึงบ้านโอ้โจรจะขึ้นบ้านอะไรเงี้ยเรียกว่าติดอยู่ในกาม นะสองก็ติดอยู่ในพยาบาท พยาบาทก็คือเป็นลักษณะที่เราก็ไปวัดจริงแต่จิตใจก็คิด บางทีสามีไม่ไปใช่ไหมแหมดึงไปก็ไม่ไปคิดกระทบกระทั่ง ขุ่นมัวอยู่ในจิตใจเห็นไหมใจก็ไม่ออกสามก็เบียดเบียนหลงอยู่กับของที่เราไปทำบุญ ของเอาไปฉันอุตส่าห์เตรียมมาอย่างดีใครมาแตะต้องของเราไม่ได้คิดไม่ดี สังเกตไหมวันนี้เตรียมของเยอะแยะแต่ลูกมาพูดใครมาว่าเราสักคำหนึ่งเราจะด่าเราจะว่า หลงอยู่กับของเตรียมของเยอะแยะมากมายแต่ลืมคิดว่าไอ้จิตใจที่คิดไม่ดีกับคนอื่นที่มากระทบกระทั่งเรานิดหน่อยปล่อยวางไม่ได้ เรียกว่าติดอยู่ในความหลงของที่เตรียมของเยอะแยะเลย แต่กระทบกระทั่งคนอื่นไม่ยอมวางกายไปแต่บางทีเราถ้ามีการพยาบาทเบียดเบียนจิตก็ไม่ออกบุญน้อยก็คือทำด้วยจิตใจที่มันไม่สะอาดไปด่าไปว่าเขาแล้วก็ให้ของเขาอย่างเงี้ย บุญมันน้อย สองก็คือกายออกแต่จิตออกกายออกแต่จิตออกเราก็ไปด้วย แล้วก็ไม่ได้คิดการพยาบาทเบียดเบียนอันนั้นก็ได้บุญเต็มๆบุคคลที่3กับ14คือกายไม่ออกคืออยู่บ้านแล้วก็จิตไม่ออกด้วยก็คืออยู่กับการพยาบาทเบียดเบียนคือวันๆอยู่กับความโลภความโกรธความหลงไม่ออกไปไหนเลยแต่บุคคลที่4ก็คือกายไม่ออกแต่จิตออกไม่มีความโลภไม่อยากได้ของใครไม่มีพยาบาทใครคือความโลภความโกรธความหลงทำให้เราไปทำทางกายวาจาใจที่ไม่ดี แต่ถ้าเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเราก็ทำกุศลเหมือนเราไปทำบุญสูงขึ้นกว่านี้คืออาหารสี่หนึ่งก็คือคำข้าวที่เรากิน ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยคำข้าวถ้าเราไม่มีอาหารกินเราอยู่ไม่ได้กายเนี่ยแตกดับไปแล้วเราจะกินอาหารนี้ยังไงไม่ให้หลงกับอาหารเป็นวิปัสสนาเป็นปัญญาเพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างผู้ที่ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลากินอาหารยังไงไม่ให้เราหลงเปรียบเสมือนพ่อแม่แล้วลูกเดินไปในทางทุรกันดารแล้วก็เอาเสบียงติดตัวไปด้วยแต่ทีนี้เสบียงที่เตรียมไปเนี่ยมันหมดระหว่างทางลูกก็ยังเล็กกำลังน่ารักทำยังไง3คนนี้ต้องตายแน่นอนก็เลยคิดว่าจะฆ่าลูกตัวเอง เพื่อทำเป็นเนื้อเค็มเนื้อแดดเดียวเนื้อย่าง เพื่อที่จะกินระหว่างทาง เพราะถ้าปล่อยไว้3คนนี้ตายแน่นอนตัดสินใจก็เลยฆ่าลูกตัวเองแล้วทำเป็นเนื้อเค็มเนื้อย่างกินระหว่างทางทุรกันดารแล้วก็ระหว่างเดินกินเนื้อลูกตัวเองก็ต่างร้องลูกเราอยู่ไหนเนาะลูกเราอยู่ไหนเนาะสองแม่ลูกพุทธเจ้าก็เลยถามภิกษุว่าสองแม่ลูกเนี่ยระหว่างทางกินเนื้อลูกของตัวเองเนี่ยจะกินอย่างอร่อยอร่อยไหมภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าไม่กินเพื่อประทังชีวิตเพื่อให้พ้นทางทุรกันดารพุทธเจ้าบอกว่าชั้นใดก็ชั้นนั้น ถ้าอริยสาวกหรือคนทั่วไปถ้าเข้าใจว่ากินอาหารอยู่นั้นเปรียบเสมือนกินเนื้อลูกตัวเองอยู่ทุกๆคำที่เรากินเราจะไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมา เราจะให้ร่างกายนี้มีชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตผ่านทางทุรกันดารคือสังสารวัฏคือโลกเนี้ย100 ปีเนี้ยคือทางทุรกันดารที่เราต้องเป็นทุกข์อยู่กับร่างกายเข้าใจไหม
อืม
พระเจ้าละเอียดมากนะมันคือทางที่เราเดินอยู่เนี้ยที่เรากินข้าวอยู่ทุกวันน่ะ
อืม
ถ้าเรามัวเมาเราจะไปทางทุรกันดารต่อเราจะไปเกิดต่อเพราะเรากำหนัดเราติดใจใช่ไหม
อื ม อืม
พระเจ้าบอกว่าถ้าเรากำหนดได้วันเนี้ย เราทางทุรกันดารของเราแค่100 ปีเราต้องไม่กำหนัดมันถ้ากำหนัดเนี่ยเราจะไปเกิดต่อพระเจ้าก็ให้กินเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายนี้มีชีวิตอยู่เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ได้เพื่อกำจัดเวทนาเก่าคือความหิวและไม่ทำให้เกิดเวทนาใหม่ คืออิ่มจนเกินไปอึดอัดพระเจ้าสอนวิธีการกินให้ท้องพร่องนิดหนึ่งเพื่อให้มันย่อยได้สะดวกอาหารที่กินเนี่ยให้ระลึกถึงไม่หลงไม่มัวเมาราคะความกำหนัดจะคลายไอ้ความติดใจยินดีในรสชาติต่างๆมันจะคลายออกเราจะกินอาหารอร่อยก็จริงแต่เรากินอย่างมีสติ